วุฒิสภา ผนึกกำลัง NIDA ยกระดับงานวิชาการ หนุนภารกิจนิติบัญญัติ วันพุธที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ถึง 15 นาฬิกา ณ ห้องประชุมหมายเลข 402 ถึง 403 ชั้น 4 อาคารรัฐสภา นายมงคล สุรสัจจะ ประธานวุฒิสภา ได้ให้เกียรติเป็นประธาน และกล่าวเปิดงานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการ MoU ระหว่างสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา กับสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคล MoA ระหว่างสำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคล สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา กับคณะนิติศาสตร์ และคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ ในโอกาสนี้ นายบุญส่ง น้อยโสภณ รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง นายชิบ จิตนิยม สมาชิกวุฒิสภา และนายอมรศักดิ์ กิจธนานันท์ สมาชิกวุฒิสภา ได้ให้เกียรติเข้าร่วมพิธีด้วย